ใช่หรือเปล่าตรงนี้
เขาเขาก็จบไปเลย
ส่วนเลย ครับ เอาทีได้วันอาทิตย์อยู่ด้วย
ต้องต้องดูตอนจบ
อยากไป
อ๋อสวนเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอส่ง
สวนอย่างเดียว สวนกัน
ส่วน
ครับสวน สวนคือเข้าเลยแปลว่าเข้าเลย
สวนกัน
ฉันไม่ยากฉันลอง เธอต้องฝนแล้วกัน
มันสลับกันอยู่แล้ว
เออ
อ๋อรู้แหละไม่ได้ฟังไงตอนทำก็รู้ว่าแบบน่าจะร้องแบบนี้
เป็น feel feel เนาะ
อะไรอย่างนี้
เราเป็น feel
งั้นเขาไม่ได้เขาไม่ได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ
อ่ะลองใหม่
ค่ะ
หลังโซโลแล้ว
ความเที่ยวละ
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้
ของเรามีส่งเขาไม่มีส่งแล้วเขาสวนเลย แล้วอาร์มต้องเข้าตอนส่งด้วย
บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
อ่ะ
สวนเลย
ว่า
เอาเลย
สวนเลย
ความ
สวนสวน
เตรียมตัว
รักของเรายังคงเหมือนเดิม
เลยนะ ไป
ก็
ใช่หรือเปล่า
ใจ โอ้ ยหลอกคนที่รู้
อ่ะถูกต้อง
ว่าชีวิตคู่ ของเรายังสุขล้นใช่ไหม ล้น ใช่หรือเปล่า
มันเข่าอยู่ครับลองลองมือก่อน
ใช่หรือเปล่าพี่นะ
ลองลองมือก่อนที่เข่าอยู่
เข้าเข้าอยู่มันเข้าอยู่แต่ว่าเราจะ
เข่าอยู่ครับ
ใช่หรือเปล่า
จบที่บาร์ไหนเพราะว่าตอนนี้มันจบควรจะจบที่ตรงนี้อันเดิมคือถูกแล้ว แต่ว่าอยากเพิ่มบาร์อีกไหมอยากลองอีกสักรอบไหม
ชอบร้องเยอะค่ะ
อ่ะพอไม่เยอะก็อันนี้ถูกครับ
ประมาณสิบนาทีค่ะร้องท่อนเดิมสิบนาที
คือคิดมากความรัก
คือคิดมากๆไง
เนี่ย อย่าเอาไปเล่นสดเด้อไอ้กี่ข้านแก้ให้
คือแบบคิดคิดมากจริงๆก็เป็นการลากไง
บ่เล่นสดเด้อว่าฉันนี่
เพราะเพราะไม่รู้ว่า
ขอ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 ลองสตริง
แกะแกะบ่อยแกะบ่อย
ได้
รอบนี้ครับ
โดนโดน
ก็ความรักจัง
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม
เอา
โอ้ อะไรอ่ะ
ลองลองพร้อมกันดู
แล้ว
เราพร้อมกันอ๋อ
อยากอยากรู้ว่ามันจะ
อ๋อ
อยากเราเป็นไง
สลับกันแล้วมันสวยไหม
ค่ะ หนูก็ร้องไปเลยเนาะ
ใช่ครับไม่ต้องอยู่ในเขาด้วยครับ
ก็ความ
ทั้งที่รู้อ่ะยังไงอ่ะ
พี่ร้องก่อนไง
เอาร้องพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
ก็ความรักไปเลยใช่ไหม
ร้องในใจไปก่อนเรา
เออ
อ่ะโอเคโอเค
ไปทีนะคะ
นึกว่าให้ร้องพร้อมกันสวนมาเลยพร้อมกัน
ลองลองดูก่อนก็ได้ลองดูก่อนก็ได้ลองลองลองสวนให้ดู
อ่ะ
ก็ความรั ของเรายังดีอยู่ใช่ไหม
ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป
เออ
ถึงท่อนไหน
ลงเนื้อลงเนื้อ
ลูกกูจำเนื้อไม่ได้ค่ะ
ลองลองร้องพร้อมกันเลยก็ได้ครับ
อ่ะลองแบบพร้อมกัน
อ่ะทุกคนเป็นพยานนะเราจะร้องเพลงพร้อมกัน
เออ
เอาฮุกครับ
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอด
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
คนที่นอกใจ
เอากีตาร์กลับเข้า
บอกกับฉัน
ได้ใจเย็นๆพี่พวกหนูทำได้
กูจะเหินไปตามมึงนี่ กูจะเหินทำไม กูจะเหินเห็นอย่าง โอเค
อ่างั้นงั้นงั้น
งั้นงั้น
ไม่ใช่ครับเหมือนเหมือนเพิ่มมา
เราอัดเป็นพรุ่งนี้
อีกหนึ่งบาร์เพื่อเพื่อสนุกสนานกันต่ออีกสักหนึ่งบาร์
ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
ก็ได้ครับแต่บาร์เนี้ยจะให้ร้องเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวจะลองตัดสลับคำให้ดู
ได้
อ่า
ว่าแบบมันจะเหมาะไหมถ้าไม่เหมาะก็
ก็พร้อมหรืออะไรก็ค่ะ
ค่อยว่ากันอีกทีนึง
พี่เป็นคนสลับเองแล้วกัน
เลิศนะคะ
ได้ได้ถ้าให้ลองถ้าลองถ้าลองอย่างนี้บอกเลย
อ่ะเราร้องยาวไปเลยแล้วกัน
ถ้าขึ้นคอนเสิร์ตค่อยว่า
คอนเสิร์ตเละ
ถ้าขึ้นคอนเสิร์ตค่อยว่ากันนะคะ
ผมไม่แก่ให้นะครับ
แรงมาก
เป็นหมอลำอ่ะงั้นอันนี้ถูกละ
ค่ะ
งั้นก็ขยับเข้ามา
โอ้แม่ตั้งใจมากค่ะทุกคน
ใช่ค่ะเพราะว่ากลัวลูกไม่ให้มาร้องอีก <laughs> กูต้องตั้งใจสิ เดี๋ยวลูกไม่ให้กูร้อง
ตามหาเหล่าขาวความเดเพราะว่าเห็น
ยี่ดีนะ
เพราะว่าเออ
ได้ยินเขาบอกว่ามันจะเสียงใสแล้ว
เสียงใส
ไม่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 อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้น
เออ หน่อยเลยนะ
เบียร์เบียร์
แบบ
ได้ยิน
เออสั่งเลย
ไม่ค่ะไม่ได้เวลากลับ
ไม่ได้ แต่
ให้พี่ๆเขาเหรอ
นี่ไม่กล้ากินนี่ไม่กล้ากินเพราะนี่บอกว่ากลัวคุมนี่ไม่อยู่นี่
ใจว่า
ไม่ยอม ไม่จริงๆไม่มีอะไรเลยนะชิวๆลูก
ขับรถมาเองไหมครับ
กลับมา
ไม่ต้องกินหรอกตำรวจเยอะมากเลย
จบแล้ว ใช่ใช่แน่นอน
ฮ่า
วันนี้วันนี้เห็นตั้งด่านตั้งแต่มัน หน่อยมาก
ถ้าถ้าตำรวจถามว่ากินเหล้าไหมล่ะ
ให้บอกว่า
เรากินเป็นเบียร์แทนได้ไหมคะ
จะจะมากับซ่อนตังค์เหรอล่ะส่วนหลังแล้ว
ขอโทษค่ะไอ้หรือ TikTok ค่ะ
ไอ้ใน TikTok เนี่ย
อืม น่าจะมี น่าจะมีตีสองได้
อัดเพลง
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่หมาย
อัดเพลง
โอเค
ถึงว่าแบบแต่ก็ โอเคอยู่ฟังเล่นเสียงได้อยู่ครับแต่
โอเคอยู่
ค่ะ
ก็ได้ยิน ได้ยิน คนอื่นพูดมาว่าแบบอาจจะต้องคุมนิดนึงอยู่
คนอื่นอ่ะมันไม่ไกลหรอกค่ะมันจะมีอยู่ใกล้
คนอื่นไหนคะ
เออแต่โอเคโอเคครับ
ๆมันจะมีอยู่ใกล้ๆแถวๆเนี้ยแหละค่ะ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
ที่มันไม่ค่อยตั้งใจฟังนะ
ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วเคยดูในไลฟ์ด้วยนะก็นั่งขำอยู่แบบ
นะแรงนะ
ก็บนข้างหน้ามันเป็นเวทีที่ไม่ไม่ได้มีแบบมอนิเตอร์เหมือนคอนเสิร์ตทั่วไปมันต้องแบบ
ไม่
ไม่ไม่ไม่ดูตอนที่ไลฟ์ขายของด้วยกัน
ในไลฟ์ ในไลฟ์ที่พี่เราคือ
แล้วก็แบบ ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วถามคุยกัน
ไม่คือถ้าเป็นเพลงที่เราเคยฟังอะมันได้ค่ะแต่ถ้าเป็นลูกทุ่งอย่างเงี้ยบางทีมาให้ร้องหมอลำมันให้นี่ร้องหมอลำมากมันยากอ่ะ
อ๋อ โอเค อ่า
เสียงแม่ได้นะแม่ลองโอละนอสิ
โอ้โอ้ละเนาะ
คนละเพลงกันนะ
อ่ะเดี๋ยวลองซ้อมซ้อมมัน
คนใส่นี่
ซ้อมหลังโซโล่จนจบอีกสักรอบหนึ่งครับ
โซโล่จนจบ
มา
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่
คัดเลย
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ
หรือเปล่า
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตา
ถ้าจะเอา ลองใส่เพลงดู
ยยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่
ไม่ค่อยหาใส่เอา
สองเรายังสุขล้น
ว่าความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม
เย็นเลย
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
อันนี้อันนี้
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป
ต่อได้
และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
โกหกใจตนโอ้
ไม่ต้อง
ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่
ไม่อยู่
สองเรายังสุขล้น ใช่หรือเปล่า ไม่เหรอ
ถูกแล้วจริงๆอันนี้ดีมากเลยนะ
ไปเรื่อยๆเหรอ
อันนี้คือดีมากครับไม่ต้องร้องกันยาวขนาดนั้นก็ได้แล้วมันก็มาคอร์สกันเมื่อกี้ รู้สึกว่าลงตัวมาก
เสียงอะไรคะเสียงใสดีไหม
ส่วนส่วนตัวนะฮะ เสียงใส
พี่ชมอีกชมอีกเยอะ
แล้วก็
ใช่หนูชอบค่ะ
เนี่ยดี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 
ๆเสียง
ชอบการอวย
ดี
หวานไหม
ฉีดยา
ดีครับ
ดีครับ
ดีเสียงหวาน
ใส่ปานน้ำผึ้งเลย
ยอมหลายๆยอมหลายๆ
แต่เมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดีตรงที่มันเพลงมันจะดูไม่เอื่อย
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามัน
อ๋อ
เออใช่ดูไม่ตั้งใจ
มันเข้าพอดีสิ
นี่ร้องสวนเข้ามาแล้วดีเลยกลายเป็นแบบมันมันมันไม่รู้สึก อ่ะแต่เขาอยากได้นานอยากได้เพลงนาน
เอาไปให้เป็นไรได้เอาเอาที่มันดูจอย เราจะฟังซ้ำๆเอาสักร้อยล้านวิวอะ
เราจอยคนฟัง
เรื่องของเขา
<laughs> ค่ะขอโทษค่ะ
เออ
เรื่องของเขา
อ่างั้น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 
อย่างที่เห็นนะคะ
สักร้อยล้านวิว
แม่เก่งมากเก่งมากลูก
สักร้อยล้านวิวได้ไหมลูกแล้วแม่ขอแบ่งเก้าสิบสิบเปอร์เซ็นต์นะแม่ขอเก้าสิบ
ถอยก่อน
อันนี้ชูตี้จะไปเปิดฟังเลยได้ค่ะ
ขออีกรอบหนึ่งครับ
เอาลง
ได้
ขอขอขอความลงตัวนิดนึงก่อน
ได้เลย
ได้ค่ะ
กำลังหาความลงตัวที่ที่ดี
เมื่อกี้ร้องอะไรไปนะ ได้ค่ะ
กินปะ กินปะ
แบบเป็นน้ำไอ้ว่าอย่างหรอกไอ้เป็นน้ำมากินไหนกินอยู่แล้ว
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม
ถ้าหลังปากสั้นไหม
ได้
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม จะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้
ค่ะกำลังจะด่าหนูค่ะ
บอกกับฉันว่า ใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ
หรือเปล่า
แต่จริงมันดีกว่าเมื่อกี้อีกนะเพราะว่ามันจะสะดุด
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตา
โมเดิร์นโมเดิร์น
ยยังอยากให้รักยังอยู่
อยากจะ
โอ้ โอ้ยหลอกคนที่รู้
พอพอพอมาก
อันนี้อันนี้เตรียมยัง
ว่าชีวิตคู่
จำได้ป่ะ
สองเรายังสุขล้น
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
โกหกใจต้นโอ้ โอ้ยหลอกคนที่รู้
แล้วเราค่อยร้องจบพร้อมกัน
ว่าชีวิตคู่อันนี้หนูค่ะ สองเรายังสุขล้น
นี่ใช่หรือเปล่าพร้อมกันครับ
ใช่หรือเปล่า
อ่าเนี่ยลงตัว ลงตัว
ลูกแม่ ดีใจมากค่ะลูกสานฝัน
ค่ะ
นี่กลายเป็นว่าที่ฉันร้องเพี้ยนเล่นใน TikTok เนี่ยกลายเป็นว่าโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์มาเห็นที่ฉันไม่ถูกจ้างงานไปร้องเพลงเพราะงี้หรือเปล่าเขาเข้าใจว่าฉันร้องเพี้ยนหมดเลย ลูก
เขาเข้าใจผิดหรือว่า
เราต้องหยุดบูลลี่กันนะ
เขาเข้าใจแบบไหนคะแม่
เขาถูกเข้าใจถูกแล้ว
นี่เหรอที่แม่บอกว่ามันมันหน้าเล็ก
ใช่มันบีบหน้านะลูก
ทำยังไงอะ
หนูต้องไม่บีบหน้านะคะ
โอเค
เออแต่งสวย
พอลงตัวได้
นั่นเอาลงแล้วนะแม่
อยากซ้อมอีกไหมครับอยากซ้อมทั้งหมดไหม
ได้นะคะเอาเอาตั้งแต่เริ่มต้น
ถ้าไม่รีบที่นี่ก็ไม่เคยปิดครับ
เอาเลิศมาก
<laughs> ที่นี่ยันเช้าทุกวัน
อยู่เวลา
แล้วแล้วแล้วพี่ร้องท่อนไหนบ้างอะสรุป
อ่าแม่ร้องมาจนถึง ก่อนฮุกแล้วฮุกแรกหนูจะร้อง
ท่อนไหนเอาก่อนหก เอ๊ะ
แล้วก็
เอจิ
ปึ๊บแล้วแม่ก็ร้องไปร้องไปเออไม่ใช่พอพอหนูร้องปุ๊บหนูก็จะร้องตั้งแต่ฮุกแล้วก็มา เอ่อ บอได้เออไม่ใช่
หนูหนูสะกิดได้ไหมสะกิดได้ไหมพอจะเข้าเออสะกิดหน่อย
ได้ ได้เพราะว่าตอนอัดพี่เขาไปตัดสลับอยู่แล้ว
อันนี้ก่อนนะ โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
แม่มาเลยนะแล้วฮุกเดี๋ยวหนูจะสวนขึ้นไปฮุกแรกหนูจะร้อง
ค่ะ
ฮุกรอบแรกหนูร้องฮุกสองแม่อ่ะ
บอกกับฉันได้ไหมมันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
ยังยังยัง
ยังยังยัง
ฉัน
ได้ไหมยัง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 แม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไหม
ความจริงหรือว่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
คิดมา
พี่ พี่ทำดนตรีอะไรเนี่ย
อ่ะขออีกรอบ
โอ้ไม่ใช่ ทำนะแต่ก็คือเราร้องไม่ดีปุ๊บเราโทษเลยโทษปีโทษกอง
ค่ะ ค่ะเราโทษโทษไปก่อนมันเป็นเพราะอากาศในห้องนี้มันน้อย
เอาใหม่ เออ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 เอาใหม่ อ่ายังยังยังอ่ะ
ยัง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  one two
ชื่อ
one two three ไป
บอกกับฉันได้ไหม มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกัน เธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ
เอาตั้งแต่ที่แรกเลย ต้องต้องมา
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่
ต้องมาไล่ใหม่
โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู
เมื่อกี้มันต้องเข้าโกหกใจตนเลย
้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น อันนี้ยังหนูอยู่
อ่ะหนูอ่ะหนูอ่ะ
คนนี้ไงเราที่เราเลือกเองขอบคุณนะคะ ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น แม่
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน
ได้เฉยวะ ได้เฉยวะ
ก็จะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้
แม่ร้อง
ว่าความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม
อืม เขาก็คิดมาแล้วนี่หว่า
เขาคิดมาแล้ว
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
เขาเขา arrange มาแล้ว
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้
ขอบคุณนะคะแม่เจนนี่
บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
แล้วก็แม่ร้องสองฮุกเออไม่ใช่ร้องหนึ่งฮุกจนจบ
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
โอ้ย
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอ คนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่ ใจตนโอ้ โอ้ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น อ้าว
กับความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม
สวยสวยสวย
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
ใจตน โอ้ โอ้ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่
ที่
ใช่หรือเปล่า
สวยสวย
ไม่ใช่
หรือยังไง
ใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็แล้วแต่
เย้ เลิศอ่ะเห็นไหมร้องยาวสี่นาทีครึ่งเพลงคิดบ้าง
ค่ะ เล่นจริงประมาณ ห้านาทีเพราะว่าไม่ลงสักทีไม่จบสักที
โอ้สี่นาทีครึ่ง
ค่ะมันยาวจังเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร
ถ้าเอาไปเล่นเอาไปเล่นคอนเสิร์ตก็สนุกดี
เนาะอันนี้เนาะ
ใช่
ปามี่กับมี่ป่ะ
เอาคนอื่น
แกมีทั้งสอง
เอาคนอื่น
ฮะ
เอาคนอื่น
คนคนอื่นเลย
คนอื่นร้อง แต่เราทำ เลย
คนอื่นก็ได้ไหมถึงว่าวงไม่อยากเล่นให้
เออ
ได้หมด
ตะกร้านะคะ
อยากซ้อมอีกก็ได้ได้หมด request เลย
เราลองไหม
ลองเลยไหม
ลองดูได้
ไปค่ะ
ระดับเรา มืออาชีพ
หนูต้องเข้าไปด้วยไหม
ไม่ไปหรอก
โอเคค่ะ
แล้วหนู
มือให้แม่
หนูปิดอันนี้ไหม หรือเอาไปด้วยเหรอ
มีที่บางแม่อยากแม่อยากอะไรไหม
เหรอ เราเราใช้สมาธิดีกว่า
โอเค
แต่ว่าต้องทำ โทษที
ทุกคนเข้ามาดูช่องหนูนะคะทุกคน
โอเค
ทุกคนฝากติดตามพวกเราทุกคนโทษขอโทษค่ะ ไม่มีอะไรค่ะไม่ได้ค่ะ
capture capture หน้าจอ ทุกคนค่ะบ๊ายบายนะคะไปอัดเพลงก่อนค่ะ
เข้ามาดูช่องหนูนะคะ
จุ๊บจุ๊บนะคะทุกคนจุ๊บอย่าลืมเข้าด้อม